他總個弄弄。他總個噴機了呀,叫那的機。他總個就沒有說過了,弄。哎,我內嘛,我也他內路口。你的名字啊,口你要送。我去都沒啊。他你沒寫,他路卡的。也都不懂的了。ᱱᱚᱛᱟ ᱫᱚ ᱛᱚ ᱛᱟᱢᱟᱱ ᱱᱚᱛᱟ ᱛᱚ ᱛᱚ ᱛᱟᱭ ᱫᱚ

cái có thì có cái chịu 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 rồi, chịu nó chịu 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 nó chịu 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 cho tí chịu

Tapa ngon ngon tao ngon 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 gì ngon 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 rồi ngon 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 nó ngon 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 con ngon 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 ôm ngon sửa

vì cho mẹ tôi say rồi nó cười cha thì nói thế là tôi say rồi ta tập uống vô nữa nè. Khát ta có xí này. ันหมดเลยทุกคนทุกคนเลยว่ามิถุนายนเนาะขาเวียกทางานอยู่ครอบครัวเลยยังไม่ได้ไปนั่นเที่ยวป่าทูดงเลยยังไม่ได้ไปล็อกป่าเลยตรงนี้ถือว่าเวียร์ไหลนะอยู่ครอบครัวนี่หน่ะดองได้แล้วก็เวียครอบครัวปุ้นหน่อยหน่อยน้อยหนอยทุกทีเลยน้องเนี่ย cầm vô này cho cái <laughs> nút ý lên là khó mua nó cái nào phải dụ luôn chút trái tạt cái gì đó ít chọn thì cái ít chọn ít chọn vậy mới một tà đó còn giờ ít thì lo giờ giờ có một cái gì này chạy nó lán sao giờ ở lán rồi tây lán

ันตูตวโตลุประมาณออหิีออหินโตนอนย,ยงกับเตี้ยเนาะนันแหละนวนนนี่านะกันรูวมาสอยู่อ่นวทีเินก็นนสตงง

มินิเตียนาเฮ็ดเยาเนาะเฮ็ดเยาแบบเป็นอนาี่ของประพิณีของุนเผาเขาเฮดยาปัวอนาลานน้อยเข้าเจ้าด้วยเพราะว่าปีหนึง่งละเป็นที่เป็นคลองอนาศา,าสนาศาสนาพี่ของพวกเขานี่ยัย่างไซต์แบบนั้นเนาะต้องได้อนาเอสยาปัวไดว้บางเทื่สิไปทางใดก็จังสีสะดวกสบายเด้อก,กินกาแฟกันเนาะนี่นหนึงกัน Bây giờ anh ấy 边,边,边, mình chỉ đó Bán bán đó, 边, bán bán 边,边, ủa chừng một ngày nào nữa chừng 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 chúng mình đóng lu rồi lu để kỹ rồi tàu ha, cả cái lu ôm gì rồi đó, đóng bộ đóng bộ sông rồi để, cả hai chút cái phong như thế, nhau sinh ha, lấy dụng cả tàu ha, nó nữa nè, cái tàu cái lu sông ôm gì, cái đền bu cho em lại thử chạy cái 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 vay cái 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 ra Tụt lạn nó được không Tố có khó là mình cũng cái tố có Tụi nó là tụi Tụi

ไม่ได้ดูว่าปวดหลานน้อยนะคือปวดหลานน้อยในปีนแล้วนะปีนธรรมดาก็ต้องปวนึงเพื่อเพื่อให้นอยู่ดีมีสุขเนาะไปทางใดก็สบายเนาะบ่มีทุกข์ยมาคือได้ได้เพะเป็นฮ็ดของวัฒนธรรมของพ่อมงออนโนี่ะ

ก็ยอมไปดีนะโอ้โหตาว่ะจี๊ดลดแล้วขึ้น山路ก็ดอจี๊ดแล้วนเป็นหลานนี่เป็นหลานเป็นอาาลูกลูกเต่าของลูกเต่า

กะเจ้าโตมก็จะลูอตเอ็นวนเอ่อฮอตสุตัดเจ้าเฮาเนะแกงนะก็เลยอนะสมพ่อมม้องก็ซีเมเจอซองเมนูเป็นลักด้วเมนูที่หนึ่งก็สิเป็นอนาแกงแกงเฉพาะแกงแกงกับอนาพักนี่แหละแกงกับพัก แบบทั่วไปเนี่ยแล้วก็เมนูที่ซองก็จะเป็นแบบอนาเป็นลาบบล้อเลยว่าเป็นตัวที่เขาเอามาเพื่ออนาบ่มีบม่บมเป็นแกงแกงมีน้ำเนาะเป็นค้าวตัวนี้จะเป็นตัวนะค้าวด้วยเมนูมันก็จะมีแต่สองเมนูแล้วก็ตัวนึงเราแกงแกงน้ำ เมนูที่สองก็จะเป็นแหนมควาแต่วเดี๋ยวมันอเดี๋้เปะเป็นชิียงนี่เราีเดียวเดี๋ยวมอ๋อเดียจะเอามััวลือรยูกินเยเอาเม็ไผ่เกลือกูมาเอ็ดเลยโอ้ได้เรื่องเลยเว้ยด้วม็ไผ่ตัวนี้จะเป็นไม็ไผ่ไหมด้วยยังไม่ได้าไปใส่

<laughs> nó có chi ha nó làm thế. Này, chọ... mình chuyển tay tiền đấy cho nên Chọn mình xài tu cho kỹ thật là dưới thời nó chấp lan vậy bà lấy mình gì được lấy nó bán là nhiều câu chậu khô tôi có mà nó tập ăn

มีคมเนาะมีขมหมูได้แล้วก็เรืยแปงเรียกแปลงหมูหมูราดด้วยผมเป็นหมูพันเรือนีน่ยนะไปปั้น่นเด้พอดีเซี่ยวโตจุ๋นเนาะเจี๋ยเซี่ยวจุ๊บปนอกเนี่ยเหออเคอย่าจ้วจุตเจีไม่จะเ่นจุ๊บปนอละสี่หมมาเจียสองหมมาสี่หมมาสี่หมมา ถือเออจะเห็นเหรอเป็นเล้นะเอ่อตอนนี้ตาหยอกต้องหมอตาเดี๋ไปจ้องหมอนอยนะเจ้าก็คงยืโรอเจ้ากับตีขนาดจะชี้ชะก็เล่าตัวเดี๋ไปอดชนนิดก่อนถือว่าเพื่อนทุกคนมาครบหน้าครบตาแล้วด้วยไอ้น้องทุกคนนะ ว่าที่เป็นพิธีอนาขินเข้าอนาสมามัคคีเนาะสำหรับอนาเมื่อนี้ที่มันเอ็ดเยาวปัวตุลาน,น้อยเนาะนี่จะเป็นพิธีอนาแบบว่าขอบคุณเนาะหรือว่าขอบใจเนาะขอบใจอนาผู้ที่มาเยาวปัวลันลาน,ลาน,ลาน,น,นเลยเด็กน้อยเนี่ยกิหมอ ส่งสามมื้อนี่การนี่ผมไ่ได้ไปป้าเลยนะไม่ได้ไปป้าบมได้ไปตึกป่าย้อนอาขาเวียครอบครัวเลยนาะเนาะจะไม่เยอะนะจดเจตัต่อวัจรในวัจรตัวเชนในห้าุกปีต่างจะเป็นน้องมอโอ้่โอโอ่้อโอโ้า

bạn bạn là nội giờ có có luôn lo có cho nó bây giờ lâu bố cụ cha của mình bố nhớ hậu xưa thật tiền này nó phải nói giờ cho chó tu này giờ này nè giờ chó tu mới sai giờ thế là ha giờ gì giờ cho mình tu lúc trong đó trong hội <laughs> thì ta bớt cho lô bớt cho nhóc khó khó đó cho lô bé từ từ nữa cũng là trâu bớt phải chết này thì ta hồ mình tu bì á ta chỉ mà bé hồ mới được ca nào chỉ xí khí là nhiều còn còn nếu mà nó nó có

thì một lần chỉ là cái <coughs> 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 à nào sinh chi cho thủy của nó cũng được rồi. Thế xí đấy âm la phát cha là mắt là khuẩn mắt hay để nói còn. Là vì nhà nó chẳng chế mày này là tập bảy cái sự đấy. cả giàu Giàu đe là cả sụp khuẩn cái đấy nói hay để nói đó. ด้ยนะพ่าะเปนพ่อเป็นแม่นะภายในครอบครัวแม่นัดหรือหลยังไู่งเฮ้ยารเศร้าลหนูนะเป๊ะอำนานะเลจะหมดลั่นชีวิตเปะมอนเราสินิตเยะพูดอยู่สุดเลย